เคยมีความรู้สึกแบบนี้ไหมคะ ความรู้สึกที่แบบ ใครคนหนึ่งที่เคยสนิทกันมากๆ เคยเป็นส่วนสำคัญในชีวิตเราเลย
อืม
แล้วอยู่ๆเขาก็ค่อยๆหายไป มันไม่ใช่การทะเลาะกันใหญ่โตนะคะ แต่มันคือการค่อยๆจางหายไปแบบแบบเงียบ
ครับ เข้าใจเลย
ๆ แล้วมันก็ทิ้งคำถามไว้ในใจเราว่า เอ๊ะ มันเกิดขึ้นได้ยังไง วันนี้เราจะมาลองหาคำตอบเรื่องนี้กันค่ะ โดยเราจะมาเจาะลึกแนวคิดจากสคริปต์ของพอดแคสต์รายการหนึ่ง ที่มองเรื่องการจากลาในมุมที่เอ่อที่ต่างออกไปโดยสิ้นเชิงเลย
เป็นมุมมองเชิงจิตวิญญาณเลยนะครับ
ใช่ค่ะ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือการลองมาแกะแนวคิดนี้ดูว่ามันให้อะไรกับเราได้บ้าง แล้วเราจะเอาไปปรับใช้กับความรู้สึกของการสูญเสียในชีวิตจริงของเราได้ยังไง
ใช่เลยครับ เพราะว่าแหล่งข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้เนี่ยเขาเสนอภาพที่พลิกมุมมองเลยนะ คือเปลี่ยนจากการมองว่าการจากลาคือความล้มเหลว
อืม
ไปสู่การมองว่ามันคือการสำเร็จหลักสูตรที่จำเป็นต่อการเติบโตของชีวิตเรา
ฟังดูน่าสนใจมากเลยค่ะ
ครับ เป็นแนวคิดที่มองว่าทุกการพบเจอและการจากลาเนี่ยไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นส่วนหนึ่งของแผนการที่ใหญ่กว่านั้นมาก
เอาล่ะค่ะ งั้นเรามาเริ่มที่แกนกลางของแนวคิดนี้กันเลย ในแหล่งข้อมูลเขาเปรียบเทียบว่าความสัมพันธ์ก็เหมือนกับสมุดบทเรียนของวิญญาณ
ครับ
ซึ่งคนทุกคนที่เราเจอก็เหมือนกับบทเรียนบทใหม่ๆ ที่ถูกกำหนดไว้แล้ว ในสิ่งที่เรียกว่าสัญญาวิญญาณ หรือ Soul Contract แต่พอได้ยินคำนี้ครั้งแรกนะคะ ก็ต้องยอมรับเลยว่ามันทำให้เกิดคำถามขึ้นมาทันที
ครับว่าอะไรครับ
ว่าเอ๊ะ นี่มันฟังดูเหมือนโชคชะตาที่กำหนดทุกอย่างไว้แล้วหรือเปล่าคะ เหมือนกับว่าเราไม่มีสิทธิ์เลือกหรือพยายามอะไรเลย เพราะสุดท้ายทุกอย่างก็ถูกเขียนไว้หมดแล้ว
เป็นคำถามที่ดีมากครับ และเป็นจุดที่หลายคนอาจจะเข้าใจคลาดเคลื่อนได้ง่ายเลย คือแนวคิดเรื่องสัญญาวิญญาณ ในแหล่งข้อมูลนี้เนี่ย เขาไม่ได้นำเสนอในเชิงชะตากรรมที่เราต้องยอมจำนนนะ
อ๋อเหรอคะ
ครับ แต่ให้มองมันเหมือนกับหลักสูตรการศึกษาที่วิญญาณเราเลือกไว้ก่อนจะมาเกิดมากกว่า
หลักสูตรการศึกษา
ลองนึกภาพตามนะครับ เหมือนเราลงทะเบียนเรียนในมหาวิทยาลัย เรามีหลักสูตรที่ต้องเรียน นั่นคือสัญญา
ค่ะ
แต่เราจะตั้งใจเรียนแค่ไหน ทำข้อสอบได้ดีแค่ไหน หรือว่าจะโดดเรียน อันนั้นคือเจตจำนงเสรีของเราในห้องเรียนนั้นๆ
อ๋อ
ความสัมพันธ์ก็เหมือนกันครับ คนคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตเราตามหลักสูตร เพื่อสอนบทเรียนบางอย่าง
เข้าใจแล้วค่ะ
แต่เราจะเรียนรู้จากมันได้มากน้อยแค่ไหน หรือจะสอบตกซ้ำๆ นั่นคือส่วนของเราเอง
พอเปรียบเทียบแบบนี้แล้วเห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยค่ะ มันไม่ใช่การยอมแพ้แต่เป็นการทำความเข้าใจวัตถุประสงค์ของการเจอกันในครั้งนั้นๆ
ถูกต้องครับ
ซึ่งมันก็นำไปสู่คำถามที่เจ็บปวดที่สุดที่ในสคริปต์ถามไว้เลยว่า งั้นการที่เขาจากไปไม่ใช่เพราะเขาไม่รักเราแล้วเหรอ
และคำตอบจากแหล่งข้อมูลก็ลึกซึ้งมากครับ เขาบอกว่าไม่เสมอไป
ไม่เสมอไป
ครับ บางครั้งคนคนหนึ่งรักเราอย่างที่สุด แต่บทบาทความรักของเขาถูกออกแบบมาเพื่อช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้น
อื ม
เหมือนอาจารย์ที่เข้ามาสอนวิชาเฉพาะทาง พอสอนจบคอร์สแล้ว เขาก็ต้องไป
ค่ะ
ในสคริปต์มีประโยคหนึ่งที่ทรงพลังมาก เขาบอกว่า เพราะวิญญาณของเขาถูกกำหนดให้เดินเส้นทางที่ไม่เหมือนเรา และถ้าเขายังอยู่ ทั้งเขาและเจ้าจะไม่เติบโตแบบที่ควรเป็น
โอ้โห ประโยคนี้สะเทือนใจจริง ๆ นะคะ จะไม่เติบโตแบบที่ควรเป็น
ครับ
มันเหมือนกับการบอกว่า การอยู่ด้วยกันต่ออาจกลายเป็นการฉุดรั้งกันและกันไว้
ใช่เลยครับ
นี่เป็นการเปลี่ยนมุมมองจากการคิดว่า ฉันดีไม่พอสำหรับเขา ไปสู่การคิดว่า เราดีเกินไปสำหรับบทบาทเดิมๆที่มีให้กันเลยนะคะ
ถูกต้องครับ มันเปลี่ยนจากการมองหาผู้ผิดในความสัมพันธ์
อืม
ไปสู่การมองหาบทเรียนที่ได้รับแทน ซึ่งในทางจิตวิทยาแล้ว นี่เป็นนกลไกการรับมือกับความสูญเสียที่มีประโยชน์มากนะ
ยังไงคะ
มันช่วยให้เราหลุดจากวงจรของการโทษตัวเอง หรือโทษอีกฝ่าย แล้วมุ่งความสนใจไปที่การเติบโตของตัวเองแทน ว่าเราได้เรียนรู้อะไรจากครั้งนี้ แล้วเราจะเอาบทเรียนนั้นไปใช้ในบทต่อไปของชีวิตได้ยังไง
พอเข้าใจเรื่องหลักสูตรนี่แล้วมันก็ทำให้สงสัยต่อเลยค่ะว่า แล้วกลไกที่ทำให้คนค่อยๆห่างกันไปมันคืออะไร ในแหล่งข้อมูลเขาใช้คำว่า พลังงานกับคลื่นไม่ตรงกันแล้ว
อืม
ซึ่งตรงนี้ต้องขยายความกันหน่อยนะคะว่า นี่คงไม่ใช่พลังงานในทางฟิสิกส์แต่เป็นคำอุปมาใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ มันเป็นวิธีเปรียบเทียบที่เห็นภาพมาก คำว่าคลื่นหรือพลังงานในที่นี้ก็หมายถึงระดับของเป้าหมายในชีวิต ค่านิยม ความเชื่อ หรือเอ่อระดับการตื่นรู้ของคนสองคนณเวลานั้นๆ
อ๋อ
ตอนที่เจอกันครั้งแรก คลื่นของเราอาจจะตรงกันพอดีเป๊ะเลย เราสนใจเรื่องเดียวกัน มีเป้าหมายคล้ายกัน เลยจูนกันติดง่าย
ค่ะ
แต่พอเวลาผ่านไปชีวิตคือการเปลี่ยนแปลงไงครับ คนหนึ่งอาจจะเริ่มหันไปสนใจการพัฒนาตัวเองอย่างลึกซึ้ง ในขณะที่อีกคนอาจจะยังมีความสุขกับชีวิตแบบเดิม
ไม่ได้แปลว่าใครถูกใครผิด
ๆ ไม่ได้แปลว่าใครถูกใครผิดเลยครับ แต่มันคือการที่คลื่นของทั้งสองคนเริ่มสั่นคนละความถี่
นึกภาพออกเลยค่ะ เหมือนเพื่อนสนิทสมัยเรียนที่เคยคุยกันได้ทุกเรื่อง
ครับ
แต่พอเข้าวัยทำงาน คนหนึ่งแต่งงานมีครอบครัว อีกคนเลือกเดินทางรอบโลก ความสนใจมันก็ต่างกันไปโดยสิ้นเชิง การจะคุยกันให้เข้าใจเหมือนเดิมมันก็ยากขึ้นเรื่อยๆ ไม่ใช่เพราะไม่รักกันแล้ว แต่เพราะโลกของเรามันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป
ใช่เลยครับ และในแหล่งข้อมูลอธิบายประกอบการนี้ว่า เมื่อคลื่นของเราต่างกันมากพอ จักรวาลหรือเออพลังงานที่ใหญ่กว่า จะค่อยๆ ดึงเราออกจากกันอย่างนุ่มนวล
ดึงออกจากกัน
ครับ ซึ่งในชีวิตจริงมันก็คือเหตุการณ์เล็ก ๆ น้อย ๆ ที่ทำให้รู้สึกว่า ทำไมช่วงนี้เราไม่เข้าใจกันเลย
ทำไมคุยกันแล้วเหนื่อยจัง
ใช่ ความรู้สึกเหล่านี้แหละครับ คือสัญญาณของการที่คลื่นเริ่มไม่ตรงกันแล้ว
อืม
และการพยายามฝืนยื้อเอาไว้ ก็เหมือนการพยายามฟังวิทยุสองคลื่นพร้อมกัน มันมีแต่เสียงซ่าและไม่ชัดเจน
อุปมาเรื่องดอกไม้ในสคริปต์ก็สวยงามมากเลยนะคะ
ครับ
ที่ว่าเหมือนดอกไม้บางดอก เบ่งบานแค่หน้าหนึ่ง เพื่อให้เจ้ารู้ว่าสีแบบนั้นมีอยู่จริง
อืม ประโยคนี้ดีมากครับ
มันเหมือนบอกว่าคนบางคนเข้ามาเพื่อทำให้เรารู้จักความรู้สึกบางอย่าง ความรักแบบนั้น ความสุขแบบนั้นมันมีอยู่จริงนะ
ครับ
แต่เขาไม่ได้มีหน้าที่ต้องอยู่กับเราไปตลอดกาล แค่การได้เห็นความงามนั้นก็ถือว่าบทเรียนสำเร็จแล้ว
เป็นการตีความที่เปลี่ยนมุมมองเลยนะครับ มันย้ายคุณค่าของความสัมพันธ์จากระยะเวลา
ค่ะ
ไปอยู่ที่คุณค่าของบทเรียนที่ได้รับ ไม่ว่าความสัมพันธ์นั้นจะสั้นแค่เดือนเดียว หรือยาวเป็น สิบ ปี
จริงด้วย
ถ้ามันได้สอนบทเรียนที่สำคัญกับเราแล้ว ก็ถือว่ามันได้ทำหน้าที่ของมันอย่างสมบูรณ์แล้ว การยอมรับตรงนี้ได้จะช่วยปลดปล่อยเราจากความเจ็บปวดที่ว่าทำไมมันถึงจบลง ไปสู่ความขอบคุณที่ว่าขอบคุณที่มันเคยเกิดขึ้น
แต่ทีนี้มันก็มีอีกกรณีหนึ่งที่ซับซ้อนขึ้นไปอีกค่ะ และเป็นจุดที่เอ่อส่วนตัวก็ยังสงสัยอยู่
ครับ
คือถ้าบทเรียนมันจบแล้วตามสัญญาทำไมบางคนถึงวนกลับเข้ามาในชีวิตเราอีกครั้งล่ะคะ มันขัดกับแนวคิดที่ว่าบทเรียนจบแล้วต้องไปต่อหรือเปล่า
ไม่ขัดกันเลยครับ แต่มันคือบทเรียนขั้นสูงขึ้นไปอีก
บทเรียนขั้นสูง
ออกจะรักกัน
อืม
หรือพูดอีกอย่างก็คือ ทั้งคู่ยังมีการบ้านที่ต้องกลับไปทำในชีวิตของตัวเองก่อน
การบ้าน
ครับ อาจจะเป็นการเรียนรู้ที่จะรักตัวเองให้เป็น การสร้างความมั่นคงในชีวิต หรือการจัดการกับบาดแผลในอดีต ซึ่งเป็นบทเรียนที่ไม่สามารถเรียนรู้ได้หากยังอยู่ด้วยกัน
อ๋อ เหมือนกับว่าจักรวาลกดปุ่มพักความสัมพันธ์ไว้ชั่วคราว
ใช่เลย
แล้วส่งทั้งคู่แยกย้ายกันไปเข้าค่ายฝึกพิเศษของตัวเอง
ประมาณนั้นเลยครับ พอทั้งคู่เรียนจบบทเรียนส่วนตัวของตัวเองแล้ว เติบโตขึ้น เป็นเวอร์ชั่นที่สมบูรณ์ขึ้น จักรวาลก็จะนำพาทั้งคู่ให้กลับมาเจอกันในเวลาที่เหมาะสมอีกครั้ง
แต่การกลับมาครั้งนี้จะไม่เหมือนเดิม
ไม่เหมือนเดิมครับ มันจะเบากว่า อบอุ่นกว่า และมั่นคงกว่า เพราะต่างคนต่างแข็งแรงขึ้นจากข้างในแล้ว ไม่ได้มาเพื่อพึ่งพิง แต่มาเพื่อแบ่งปัน มันคือการเริ่มต้นสัญญาฉบับใหม่ที่เป็นภาคต่อจากของเดิมนั่นเอง อ้างครับ
การที่ใครคนหนึ่งจากไปไม่ใช่แค่การสูญเสีย แต่คือการสร้างพื้นที่ว่างขึ้นมาในชีวิตเรา ซึ่งตอนแรกที่ได้ยินก็รู้สึกว่ามันเป็นคำปลอบใจที่สวยหรู แต่พอมาเชื่อมกับเรื่องการกลับมา มันมีความหมายลึกกว่านั้นสินะคะ
ลึกกว่านั้นมากครับ พื้นที่ว่างไม่ใช่ความว่างเปล่าที่น่ากลัวนะ แต่มันคือพื้นที่ศักยภาพที่จักรวาลมอบให้เรา
คืนที่ศักยภาพ
ครับ พื้นที่นี้มีไว้ให้เราได้สำรวจตัวเอง เพื่อให้เราได้เติมเต็มตัวเองด้วยสิ่งที่เราอาจจะละเลยไป ตอนที่มีความสัมพันธ์ และที่สำคัญที่สุดคือ มันเป็นการเตรียมพื้นที่ให้พร้อมสำหรับคนหรือสถานการณ์ที่ใช่กว่าสำหรับเราในเวอร์ชั่นปัจจุบัน
อืม
ในสคริปต์มีประโยคที่ให้ความหวังมากๆว่า เพราะสิ่งที่เป็นของเจ้าจะไม่มีวันเดินผ่านเจ้าไปเฉย
โห ประโยคนี้เหมือนเป็นการบอกว่าเราไม่ต้องไปวิ่งไล่ตามอะไรเลย
ๆ ครับ
แค่ทำพื้นที่ของเราให้ดีที่สุด เตรียมตัวให้พร้อมแล้วสิ่งที่เหมาะสมกับคลื่นของเราในตอนนี้ ก็จะถูกดึงดูดเข้ามาเอง
ถูกต้องครับ
ไม่ว่าจะเป็นคนใหม่ หรือแม้กระทั่งคนเดิมในเวอร์ชั่นอัปเกรดแล้ว
ใช่เลย และนี่คือจุดที่แนวคิดเชิงจิตวิญญาณนี้ สามารถกลายเป็นเครื่องมือทางจิตวิทยาที่ทรงพลังมาก แม้สำหรับคนที่ไม่เชื่อเรื่องนี้เลยก็ตาม
ค่ะ
มันคือการเปลี่ยนจากการเป็นเหยื่อของสถานการณ์ ไปสู่การเป็นผู้สร้างพื้นที่ชีวิตของตัวเอง
อืม
แทนที่จะจมอยู่กับคำถามว่าทำไมเขาถึงทิ้งฉันไป เราเปลี่ยนไปตั้งคำถามใหม่ว่า พื้นที่ว่างที่เกิดขึ้นนี้ ฉันจะใช้มันเพื่อสร้างอะไรใหม่ ๆ ให้กับชีวิตได้บ้าง
เป็นการดึงอำนาจกลับมาสู่มือเราเอง
ถูกต้องครับ
พอเราเอาทุกอย่างมาประกอบกันทั้งเรื่องสัญญาวิญญาณ การเปลี่ยนบทเรียน และการสร้างพื้นที่ใหม่นี้ ภาพรวมที่ได้มันมันเปลี่ยนความรู้สึกของการจากลาไปโดยสิ้นเชิงเลยนะคะ สรุปแล้วทั้งหมดนี้มันกำลังบอกอะไรกับเรากันแน่
ถ้าจะให้สรุปแก่นของมันทั้งหมดนะ มันกำลังบอกเราว่า ให้มองทุกการเคลื่อนไหวในชีวิตด้วยสายตาของความเข้าใจและความรัก ไม่ใช่ความกลัวหรือความเสียดาย
ค่ะ อย่าเสียใจที่ใครบางคนจากไป อย่าคิดว่าตัวเองไม่ดีพอหรือน่ารักไม่พอ แต่ให้เข้าใจว่าคนที่จากไปคือคนที่บทเรียนของพวกเขาในชีวิตเรามันจบลงแล้วโดยสมบูรณ์
จบลงแล้ว
ค่ะ และการจากไปของเขาก็คือการเปิดทางให้บทเรียนใหม่ และคนที่เหมาะสมกับบทเรียนนั้นได้เข้ามา
เป็นบทสรุปที่ให้ความรู้สึกมีพลัง แล้วก็ปลอบประโลมมาก ๆ เลยค่ะ
อืม มันเหมือนกับการอนุญาตให้ตัวเองได้ปล่อยวางอดีตอย่างแท้จริง ไม่ใช่ด้วยความขมขื่น แต่ด้วยความขอบคุณในบทเรียนที่ได้รับ
ใช่ครับ และแก่นแท้ที่สุดที่ถูกย้ำในตอนท้ายของสคริปต์ก็คือ ทุกการพบเจอและการจากลา ไม่ว่าจะดูเจ็บปวดแค่ไหนในทางโลก แต่ในระดับของวิญญาณแล้ว ล้วนเกิดขึ้นด้วยความรักครับ
ความรักค่ะ
เป็นความรักที่ยิ่งใหญ่ พอที่จะยอมปล่อยมือ เพื่อให้แต่ละฝ่ายได้เติบโตไปในเส้นทางที่ดีที่สุดสำหรับตัวเอง ซึ่งนั่นนำไปสู่ประโยคสุดท้ายที่ลึกซึ้ง และทิ้งท้ายไว้อย่างสวยงามว่า เพราะวิญญาณไม่เคยทิ้งกันจริง ๆ เลย
อืม
ซึ่งอาจจะหมายถึงการเชื่อมต่อในระดับที่ลึกซึ้งกว่า ที่ยังคงอยู่เสมอ แม้ร่างกายจะไม่ได้อยู่ใกล้กันแล้วก็ตาม
เป็นมุมมองที่เปลี่ยนความรู้สึกของการสูญเสีย ให้กลายเป็นการเติบโตได้อย่างสมบูรณ์จริง ๆ ค่ะ
และนี่อาจจะเป็นความคิดสุดท้ายที่อยากจะฝากไว้ให้ไปลองคบคิดกันต่อนะครับ
ค่ะ
ถ้าเราลองมองย้อนกลับไปในชีวิตของเรา ไม่ใช่ในฐานะของความสัมพันธ์ที่ล้มเหลว แต่ในฐานะของหลักสูตรที่เรียนจบแล้ว ลองมองคนที่เคยผ่านเข้ามาในชีวิต ไม่ใช่ในฐานะของคนที่ทิ้งเราไป แต่ในฐานะของอาจารย์ที่เข้ามาสอนบทเรียนที่สำคัญที่สุดบทหนึ่งให้กับเรา
อืม
เรื่องราวที่เราเล่าเกี่ยวกับอดีตของตัวเอง และความรู้สึกที่เรามีต่อคนเหล่านั้น มันจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้าง